สวัสดีครับทุกคนฮะ วันนี้เฮียจะพาทุกคนไปรู้จักกับ quest เปิดห้องลับใต้ท้องเรือทุกๆจุดนะครับ ที่ quest จะเกิดได้นะครับ และเทคนิคในการพิชิตใต้ท้องเรือให้เร็วที่สุด วันนี้บอกแบบหมดเปลือก ใครที่ไม่รู้และใครที่อยากรู้เดี๋ยวมาติดตามกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตรงนี้หลังจากที่เราเข้าเกมมาครับ ให้เรามองหาเรือไว้ก่อนเลยนะครับ วิธีง่ายๆ คือเปิดแผนที่ขึ้นมาครับ แล้วนี่ฮะด้านหน้าเราคือเรือใช่ไหมครับ คุณจะเห็น mark จุดสีเขียวๆเต็มทั่ว map เลยไอ้ mark จุดพวกเนี้ยสีเขียวๆเนี่ยคือ quest ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ quest วันนี้ที่เราจะพาไปคือ quest ห้องลับสมบัติใต้ท้องเรือฮะนี่ครับจะมีมงกุฎขึ้นข้างซ้ายของ quest แบบนี้นะฮะถ้า quest ธรรมดาจะไม่มีนะครับ สังเกตดีๆนะฮะเดี๋ยวจะมาดูกันว่า quest นี้เกิดได้กี่จุดและจุดที่จะเจอบ่อยๆ มีจุดไหนกันบ้างนะครับ ตอนนี้คือเท่าที่เห็นคือมี สาม จุดฮะ เดี๋ยวมาเจอกับจุดแรกเลยครับ นี่ครับสองตึกนี้ฮะ ตึกเขียวตึกเหลืองครับ แล้วมองเห็นข้างเรือชัดเจนฮะ quest จะอยู่ด้านล่างของตึกสีเขียวตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราเดินลงไปให้ดูฮะ นี่ครับหน้าตาของไอตัวเจ้าตัวรับ quest เนี่ยเหมือนแท็บเล็ตเครื่องเล็กๆครับ หยิบขึ้นมาแล้วกดยอมรับครับ รอ reload ให้เสร็จสิ้น หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปทำ quest ได้เลยครับ มาถึงจุดที่สองครับที่ quest มักจะเกิดตรงนี้ฮะมองนี่ฮะข้างๆเรือด้านหน้าครับ และ quest จะอยู่ตรงนี้นะครับแท็บเล็ตจะวางไว้ตรงนี้ฮะสังเกตดีๆฮะมองข้างๆเรือไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเฮียจะพาไปจุดที่สามต่อเลยครับทุกคนจุดที่สามเดินมาใกล้ๆกันนะอยู่ด้านหน้าของเรือเลยครับนี่มองเห็นด้านหน้าเรือ และตัว quest จะอยู่ตรงกล่องตรงกลางของเราเนี่ยครับเดี๋ยวจะยิงให้ดูฮะนี่ฮะจุดวางของ quest จะประมาณนี้ครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่คือสามจุดที่เฮียพบเจอบ่อยที่สุดนะครับหลังจากที่เรารับ quest แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะรับ quest จากจุดไหนก็ตามนะครับให้คุณวิ่งตามสัญลักษณ์ของ quest มาเลยนะสีเขียวๆฮะวิ่งตามมาเลยฮะตรงนี้ จุดที่หนึ่งฮะ checkpoint ไปฮะ checkpoint จุดที่สองต่อเลยครับโหนสลิงขึ้นด้านบนฮะจะมีสัญลักษณ์ให้คุณกดนี่ฮะ cluster strike ลงมาพังประตูใหญ่ตรงนี้ นี่คือประตูลึกลับประตู safe พังฮะแล้วรอเวลานับถอยหลังครับผม สามารถมาทำคนเดียวได้นะครับ แต่ว่าทางที่ดีแนะนำให้มาเป็นทีมฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยทุกคนมาเยอะมากฮะถ้ามาในโหมด hard บอกได้เลยว่าคนเพียบครับทุกคนนะรอดโอกาสรอดชีวิตยากพอสมควรนะเดินออกหน้าลิฟต์ครับ ตามทางฮะ checkpoint ครับว่ายน้ำไปก่อนนะตรงนี้ ฝั่งซ้ายระหว่างทางนะครับ ตรงนี้มีทั้งกล่องใหญ่นะฮะ แล้วก็มีชุดเขาเรียกว่าอะไรชุดชุดดำน้ำอ่ะชุดกู้ภัยนะมีกล่องเล็กด้วยนะครับ ตรงนี้คือของดีทั้งนั้นนะโดยเฉพาะกล่องเล็กกับชุดกู้ภัยแล้วกันอ่าชุดกู้ภัยของดีหลังจากนั้นเราวิ่งตาม quest มาเรื่อยๆฮะจะเจอประตูใหญ่อีกหนึ่งชั้นครับ ให้เรากดที่คำว่าการกระทำฮะเปิดประตูฮะรอนิดนึงครับผม หลังจากที่ประตูเปิดแล้วนะครับ แนะนำให้เอาระเบิดไฟขว้างดัก monster ไว้สักนิดนึงฮะ และเทคนิคพิเศษตรงนี้ครับเดี๋ยวดูฮะขว้าง smoke ครับแล้วเปิดครับวิ่งเข้ามาชิดประตูแล้วเปิดครับตรงนี้เทคนิคนี้คือบอกได้เลยว่าเฮียทดลองแล้วนะครับไวที่สุดแล้วฮะให้คุณเตรียม smoke ไว้สักสามลูกครับหลังจากคุณเปิดพอ smoke จะหมดฮะให้คุณขว้างอีกครับ คือระหว่างที่เราขว้าง smoke เนี่ย monster ทั้งหลายเนี่ยจะไม่สามารถตีเราได้นะคือเขาจะไม่เห็นนะพอเราอยู่ในควัน monster จะไม่เห็นครับเพราะฉะนั้นกดได้รัวๆเลยครับตรงนี้ smoke ใกล้หมดก็ขว้างอีกครับเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นนะเราก็จะได้เปิดประตูสมบัติตรงนี้แล้วดูฮะนี่คือของเราคนเดียวครับทุกคนระหว่างกำแพงที่มีสีไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะครับนี่คือช่องที่เราสามารถสแกนสมบัติได้ทั้งหมดนะครับรวมถึงตู้เซฟใหญ่ด้วยและนี่คือทั้งหมดของห้องลับห้องสมบัติใต้ท้องเรือฮะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับและได้ของดีไม่ดียังไงมาบอกกันด้วยนะจ๊ะขอบคุณครับ